เดี๋ยวจะ First Flight ครับน้องเกม
แฉะเลยครับ
แต่แป๊บเดียวก็ลอยนะ
มันแฉะเกินข้างหน้าครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวย้ายให้ ใส่สะพายเครื่องก่อนได้ครับเดี๋ยวพี่ย้ายร่มให้
แถวนู้นมันแห้งป่ะครับ
แต่มันแนววิ่งมันจะมาต้นไม้
หมายถึงถ้าผมไล่
ไปนู่นใช่ป่ะ
ใช่
ได้
เพราะว่าตรงนี้มีแต่น้ำ
อ๋อได้งั้นเดี๋ยว น้องเอาเครื่องไปเดี๋ยวพี่ยกร่มไปให้ นะครับ รัดหน้าอกก่อนดีกว่า ลองตึง เวลารัดหน้าอกพี่ไว้ข้างในนี้ หยิบถนัดเนาะ <laughs> รัดเอวรัดขา รัดเอวรัดขา โอเค ติดเครื่อง ติดเครื่องได้เลยครับแล้วก็ ฝึกแรงกำลังเครื่องอีกทีหนึ่ง จับคันเร่งให้ดีเวลาติดเครื่องดูคนอื่นด้วยครับอย่าใกล้ใบพัดนะ
First Flight อย่างเป็นทางการนะครับวันนี้
เบิ้ลทิ้งนิดหนึ่งรู้สึกว่าเครื่องเบาก็เร่งเครื่องเบิ้ลทิ้งนิดหนึ่ง มืออ้อมล่างจับ A โอเคครับเดี๋ยวเราจะเตรียม First Flight ปุ๊บเช็ค A เดิน พอเช็ค A เรียบร้อยปุ๊บคราวนี้วอร์มเครื่องนิดนึงอย่าบิดตัวเยอะน้องเดี๋ยวสายเข้าไปพัด มืออ้อมล่างด้านนู้นอ้อมใต้อ้อมใต้นี้แล้วก็ยก เวลาจะวอร์มเครื่องถอยหลังครับให้เชือกวางกับพื้น แล้วก็วอร์มเครื่องเป่าขึ้นฟ้า เร่งเบิ้ลทิ้งนิดนึง เบิ้ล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  ลองเร่งเยอะหน่อย โอเคพร้อม เบาเครื่องหมด วิ่งนะครับ เน้นตั้งร่มก่อนสังเกตแรงยกซ้ายขวาให้เท่าๆกัน มองไปข้างหน้ายก อย่าเพิ่งเร่งเครื่องครับอย่าเร่งเยอะวิ่งครับวิ่งวิ่งมือตึง วิ่งก่อนเร่งเครื่องไปเลยเร่งเครื่องไปเลยเร่งเครื่องไปเลยวิ่งครับวิ่งเร่งเครื่องดึงอัพ เยี่ยม มือชิดลำตัวนิดนึงมือชิดลำตัวเร่งเครื่องขึ้นไปเลยครับเครื่องขึ้นไปเน้นสูงไปก่อนขึ้นสูงไปก่อนครับน้องสูงอีกครับ สูงอีกครับ สูงขึ้นไปอีกครับ สูงขึ้นไปครับ ใช่ค่อยๆไปขึ้นไปเรื่อยๆอีก ยินดีด้วยน้องได้ first flight เรียบร้อยขึ้นไปอีกครับขอขึ้นไปอีกนิดนึง โอเคค่อยๆเลี้ยวซ้ายเลยครับเดี๋ยวเราไปตั้งลำตรงท้ายสนามเลี้ยวซ้ายกลับมา เติมเครื่องนิดนึงเวลาเลี้ยวมันจะสูญเสียระดับความสูงต้องเติมเครื่องถูกต้อง โอเคตั้งลำก่อนตรงไปเรื่อยๆเลยครับ มือปล่อยได้กดพูดมาหาพี่นิดนึงเป็นยังไงบ้าง กดพูดได้ไหม ได้ยินชัดเจน เลี้ยวขวาออกไปครับแถวนั้นเครื่องบินเล็กค่อยๆเลี้ยวขวา อยู่ที่การใช้รอบเครื่องของน้องแล้วเรื่อยๆ เวลาเบาอย่าเบาเครื่องแรงครับน้องค่อยๆไป โอเคสูงขึ้นไปอีกได้นะครับน้องสูงขึ้นไปอีกได้มันจะได้มีเวลาในการฝึกใช้คันเร่งเยอะขึ้น เราจะบินอยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำนะครับน้อง สูงขึ้นอีกได้ครับขึ้นไปได้เรื่อยๆเลย เดี๋ยวก่อนนะนิ้วไม่เอาเข้าลึกยังนี่สุดยัง สุดแล้วเนาะ
ครับ
นิ้วแค่ประคองนิ้วโป้งกด นิ้วชี้กดคันเร่งข้างบนนี้ได้ไหมถนัดไหม ถนัดไหมกดนิ้ว นิ้วโป้งแค่ประคองไว้เฉย ถนัดไหม
ได้ครับ
อย่าหลุดนะ ต่อขึ้นฟ้าครับขึ้นฟ้าน้อง ใบพัดขึ้นฟ้า งั้นเดี๋ยวโดนล่ม โอเคเนาะ เบาเครื่องหมด เบาเครื่องหมดให้ใบพัดหยุดก่อนเราจะเน้นตั้งร่มก่อนกางแขนกว้างๆไว้ เดินเช็คเชือกตึงนิดนึงหยุดโอเคต้องวิ่งนะ น้องสินครับเตรียม First Flight เน้นตั้งร่มก่อนนะขาก้าวนะครับ อ้าวพาร่มขึ้นมาเลยวิ่ง วิ่งปล่อยเอดักเบรกวิ่งครับวิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่ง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 ปล่อยเอครับปล่อยเอวิ่งวิ่งไปก่อนวิ่งก่อนเร่งเครื่องเยอะๆดึงอัพอย่านั่งอย่านั่งเร่งเครื่อง น้องอย่านั่งอย่านั่ง เร่งเครื่องขึ้นไปเร่งเครื่องขึ้นไปอย่าโดดนั่งนะครับเร่งขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกมือคลายน้ำหนักมือ คลายน้ำหนักมืออย่าเบรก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 คลายน้ำหนักมือขึ้น น้ำหนักมือคลายขึ้นครับคลายน้ำหนักมือขึ้นโอเคเร่งเครื่องขึ้นไปเร่งเครื่องขึ้นไป เร่งเครื่องขึ้นไป ค่อยๆขึ้นไปค่อยๆขึ้นไปมือชิดลำตัว มือชิดลำตัวครับน้องศิลป์มือชิดลำตัว ใช้รอบเครื่องอย่างเดียวครับน้องศิลป์เร่งเครื่องครับสูงขึ้นไปครับ เร่งเครื่องขึ้นไปครับน้องศิลป์เร่งเครื่องขึ้นไปครับ โอเคค่อยๆเลี้ยวขวามามือซ้ายชูเลี้ยวขวาดึงขวามาค่อยๆดึงขวา ค่อยๆดึงขวา ดึงขวากลับมาหาพี่ครับดึงขวาค่อยๆดึงรอบเครื่องใช้ให้ดีๆครับ โอเครอบเครื่องดีมากคงรอบเครื่องคงที่ไว้ลดเครื่องลงอีกนิดนึง ลดเครื่องลงอีกนิดนึง ดีมากบินมาหาพี่ครับทางขวามือมาอีกเลี้ยวขวามา มือชิดลำตัวนะครับมือชิดลำตัว มือในการดึง control ไร้น้ำหนักนะครับไม่มีการดึงแล้วตอนนี้น้องบินได้แล้วนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ยินดีกับการ First Flight วันนี้ ใช้รอบเครื่องให้ดีๆครับน้อง อยู่ที่รอบเครื่องอย่างเดียวแล้วตอนนี้ control ไม่ต้องมีน้ำหนักแล้ว สบายๆ อยากเลี้ยวซ้ายดึงซ้ายอยากเลี้ยวขวาดึงขวาแค่นั้นเองน้อง ถ้าน้องเกมอยากเข้าหาเมฆก็ขึ้นไปอีกได้นะครับถ้ามันไม่สูงนัก ดีมากน้องศิลป์ได้ยินพี่ไหมได้ยินขยับขาหน่อยครับน้องศิลป์ ดีครับดีมาก สูงนิดนึงครับน้องศิลป์สูงขึ้นนิดนึงเวลาสูงเรามีเวลาคิดเยอะ ค่อยๆไต่ขึ้นไปครับ จำทิศทางลมให้ได้เราขึ้นทิศตะวันออกเวลาเราไต่ระดับก็ขึ้นทางทิศตะวันออกครับ ที่สุดรถจะช้าน้องรถเครื่องจะช้า มาก่อนมาก่อนไม่ดีไม่ดีเร่งไปก่อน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 เร่งไปเร่งไปเร่งไปเลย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 ขึ้นไปเลยสูงสูงไป สูงไป ค่อยๆเลี้ยวขวา น้องลดระดับน้องต้องลดเครื่องยนต์อย่างช้าๆน้องเติมเครื่องครับเติมเครื่องเติมเครื่องเติมเครื่องครับ เติมมาอีกเลยครับมาอีกครับมาทางขวาหน่อยมาหาพี่หน่อย โอเคเบาเครื่อง เบาเครื่องเอาตัวมายื่น อย่าไปเบรกเขาอย่าเบรกเอามือ หน้าดับเครื่องไปเลยกดดับเครื่อง ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆอย่าไปเบรกครับอย่าเบรกลงมาอีกลงมาอีกลงมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆก่อนขาเตรียมวิ่ง ลงมาอีกขาเตรียมวิ่งขาเตรียมวิ่ง ลงมาอีกดูสุดเบรกวิ่งครับขาวิ่ง เยี่ยม ขาไปนั่งขาไปนั่ง ไปยกขาไงน้อง
นิดเดียวครับ โอ้สุดยอด
เป็นไงบ้าง
ขอบคุณครับอาจารย์
ครับอย่ายินดีด้วยน้อง
ขอบคุณครับผม
ยินดีด้วย First Flight
โอ้โหมันมากสุดยอดครับ
สุดยอดที่ ก็มีปรับปรุงอะไรหน่อยนะ
โอ
ถอดมาเลย
้ happy happy
ปลดเอวปลดขาก็เดี๋ยว ปลดเอวปลดขาก่อน โอ้มาลงตรงที่มันมีหนามหน่อยนะ
แหม landing
ก็ขายกเลย
ไม่เท่ไปหน่อยนะ <laughs>
เยี่ยมมากน้องเกมอยู่ที่คันเร่งพยายามสังเกตแรงยกเวลาเราบินต่ำ ให้มันแรงยกพอดีพอดี ให้แรงยกมันพอดีพอดี ถ้าแรงยกหายมันจะสูญเสียความสูงเราก็เติมเครื่อง เราจะไม่ดึงแรงเราจะใช้รอบเครื่องเป็นส่วนใหญ่ ควบคุมรอบเครื่องให้ดีๆนะครับ โดยสังเกตแรงยกนะพอเราสูญเสียแรงยกปุ๊บก็เติมเครื่อง นะ pitching ถูกต้อง อย่าลืมนะครับการใช้รอบเครื่องสำคัญครับยิ่งเราอยู่ต่ำต้องใช้ให้ดีๆและถูกจังหวะ เป็นการลดระดับความสูง
ลงยังจะ landing ยัง เก็บกล้องอยู่พี่ ถ่ายรูปอยู่อะ
ถ้าจะ landing เดี๋ยวพี่รอให้มันอยู่ใกล้ๆมา landing ใกล้ๆจะได้ถ่ายคลิปให้ ลมเริ่มมาแล้ว ขึ้นครั้งแรกถือว่าดีดี
พอใช้ได้นะครั้งแรก
ได้ถือว่าทุกอย่างไม่เสียหายถือว่าดีมากใช้ได้ เพื่อเรารักษาระดับความสูง แล้วดึงร่มช้ามาได้เลยครับน้องจะ landing ตรงที่พี่นี่น้องก็แค่ลดเครื่องลงทีละนิดทีละนิดขาเตรียมวิ่ง คุมทิศทางให้ได้ เวลาลดเครื่องลดช้าๆลดช้าๆลงมาอีกลดช้าๆเร่งเครื่องรับนิดนึงเร่งเครื่องรับลดช้าๆลงอีกครับเร่งเครื่องรับดึงเบรกเพิ่มเบรกเพิ่มเบรกเพิ่มวิ่ง เยี่ยมดึงเบรกไว้ก่อนถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังหนีดี โอ้โห โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขอบคุณครับ
เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก โอ้ต้องดีใจกับเพื่อนแล้วได้ first แล้วเนี่ย
เฮ้ยยอดอ่ะ สวยงาม
เออ ผมก็ครู
โอ้ยินดีมาก
ขอบคุณครับครูครับ
ยินดีทั้งคู่เลยขอบใจมากขอบใจมาก ทำได้ดีทำได้ดี สนุกมากวันนี้เที่ยวนี้
สนุกครับ
คุมได้นะ
เล่นได้เยอะเลย
เหรอ เมื่อกี้ตอนที่เข้าแนว final มาน้องจะแกว่ง
ครับครับใช่
แต่พอตกมายืนทุกอย่างนิ่งหมดเลยอย่างเงี้ยถึงจะ landing แต่ถ้าแกว่งมากๆน้องก็ไปก่อน
ครับ
ต้องให้นิ่งอย่างเมื่อกี้
ไม่พร้อมก็ไม่ลง
ดีแล้วแต่มั่นใจนะคุมอยู่นะ
คุมอยู่
เพราะอยู่ต่ำปุ๊บพี่ส่วนใหญ่พี่จะไม่ค่อยต่ำเท่าไหร่เราจะให้อยู่สูงเป็นส่วนใหญ่ วันนี้ first flight คู่เลย เยี่ยมทั้งคู่ครับ ทำได้ดีดี
ครูเอาคลิป กล้องนี้ไหมครับ
อ๋อเดี๋ยว
ผมจะได้แบ่งไว้ให้
ดีครับดีครับ
จะได้เอาครัวไปตัด
ดูเรียบร้อยเลย เอาอีก คุกคักคุกคัก นะ
นี่เลยเลย
โอ้ ชุดใหญ่เลย
วันนี้นะ first flight เมื่อเช้านี้ first flight น้องทั้งสองคนนะครับน้องสิงห์กับน้องเกม เรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยหมด ทำด้วยดีนะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยการรดน้ำ <laughs> ขออนุญาตนะครับขอไหนหัวเลยนะ
ครับขอบคุณครับ
โทษนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ดีใจทั้งคู่ด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณครูคัรับขอบคุณ
ขอบคุณคร บ
ขอให้บินปลอดภัยแล้วก็
มากครับ ครับ
บินระมัดระวังทุกครั้งนะครับ
ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณที่สั่งสอนครับครับ
ใช่